บันทึกไทยเบฟหน้านี้คือ ประเพณีแข่งเรือ มรดกวัฒนธรรมล้ำค่าแห่งสายน้ำ วิถีชีวิตของคนไทยตั้งแต่บรรพบุรุษนั้น มีความผูกพันกับสายน้ำมาเนิ่นนาน และด้วยความใกล้ชิดกับสายน้ำนี่เอง จึงทำให้เกิดวัฒนธรรมประเพณีต่างๆ ที่เกี่ยวข้องกับสายน้ำมากมาย หนึ่งในประเพณีที่สำคัญนั่นคือ ประเพณีแข่งเรือ
การแข่งขันเรือยาวประเพณีเนี่ยมีการเริ่มแข่งเรือกันตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยา เหตุที่มาแข่งเรือเนี่ยก็เนื่องจากว่าความผูกพันระหว่างคนไทยกับสายน้ำซึ่งในงานเทศกาลอะไรต่างๆเนี่ยก็จะนำเรือเดินทางจากหมู่บ้านต่างๆไปร่วมงานที่วัดพอเมื่อมีคนมารวมกันเข้าเป็นหมู่มากนะครับก็เอาเรือที่ใช้เป็นพาหนะเดินทางเนี่ยมาทำการแข่งขันกันเพื่อความสนุกสนาน
ประเพณีการแข่งเรือจะถูกจัดขึ้นภายหลังเทศกาลออกพรรษา หรือในช่วงเดือน 11 และเดือน 12 ชาวบ้านที่มีวิถีชีวิตอยู่ตามลำน้ำที่ไหลผ่าน ก็มักจะร่วมแรงร่วมใจกันจัดประเพณีการแข่งเรือขึ้น และมักจะจัดพร้อมๆกันทั่วทุกภาคของประเทศ
ผมเชื่อว่าการที่สังคมไทยนะครับ มีการรวมตัวกันในระดับของชุมชน สิ่งเหล่านี้มันช่วยสร้างสรรค์ ซึ่งการแข่งขันเรือยาวเนี่ยเป็นหนึ่งในกิจกรรมที่คนไทยคุ้นเคยอยู่ ฉะนั้นเนี่ยสิ่งเหล่านี้จะสามารถนะครับที่จะกล่อมเกลานะครับทำให้สังคมมีความน่าอยู่ ผมเชื่อว่าความร่วมไม้ร่วมมือที่เกิดขึ้นเนี่ยมันช่วยส่งเสริมนะครับทำให้หลายจุดที่เราเข้าไปไม่ว่าเราทำอะไรก็ตามแต่กับสังคมณตรงนั้นเนี่ยทุกคนก็จะมีความสุขโดยรวมนะครับในทุกจุดที่เราเข้าไป
ไทยเบฟขอบันทึก ประเพณีแข่งเรือ มรดกวัฒนธรรมล้ำค่าแห่งสายน้ำ เพื่อส่งต่อแรงบันดาลใจสู่สังคมไทย บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน